จากกรณีเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หก โพสต์คลิปกลุ่มพระสงฆ์ที่วัดแห่งหนึ่งทำพิธีไล่ผีให้กับชายรายหนึ่งค่ะ ที่มีอาการคล้ายคนผีเข้า ก่อนที่จะจับขึงพืช แล้วใช้ไม้ตีที่ท้องชายรายนี้ พร้อมกับเอามือปิดปากไม่ให้ชายคนดังกล่าวร้องออกมา จากนั้นค่ะ พระได้ใช้เท้ากระทืบลงไปที่หน้าท้องแรงๆหลายครั้ง พร้อมกับถามว่ามึงจะออกหรือยัง ก่อนที่ชายคนดังกล่าวจะดิ้นด้วยความเจ็บปวด แล้วพูดออกมาว่ายอมแล้ว ผมเจ็บอาจารย์ จนกลายเป็นคลิปที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะ ต่อมาค่ะพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว กล่าวถึงพิธีดังกล่าวค่ะว่า รู้สึกสงสารคนโดนกระทำและรู้สึกสมเพชคนที่กระทำดั้งเดิมมามีพระที่ไล่ผีอยู่แล้ว แต่จะเป็นการไล่ผีด้วยการรดน้ำมนต์ใช้ก้านมะยมฟาดตีบ้าง หรือการพรม เป็นพระมานานเพิ่งเห็นว่ามีการไล่ผีแบบนี้ด้วย เพิ่งจะมาเจอครั้งแรกในชีวิต โดยการไล่ผีแบบกระทืบคน ถ้าญาติโยมเป็นอะไรขึ้นมาจะทำอย่างไร ถ้ากระทืบไปแล้วกระดูกหักใครจะรับผิดชอบ การกระทำที่ไม่มีเมตตาและปัญญา อย่างนี้จะเป็นปัญหาอยู่เรื่อยๆ ถ้าการไล่ผีอยู่แล้วมีอารมณ์ขึ้นมา พลั้งเท้ากระทืบไปเต็มแรงจะแย่ คำว่าเหยียบกับคำว่ากระทืบมันต่างกัน ดูจากคลิปแล้วเป็นการใช้ความรุนแรงอย่างเต็มที่ ถ้าใครคิดจะไปหาพระแนวนี้จะต้องเตรียมใจไว้ก่อน ทนเจ็บได้ก็ไปหา ถ้าทนไม่ได้อย่าไป ถ้าผีออกก็ดี แต่ถ้าผีไม่ออกคือเวรกรรม โรคบางอย่างรักษาหาย บางอย่างก็ไม่หาย เพราะฉะนั้นทางเลือกของคนที่ไปหา อย่าหมดทางเลือกให้คิดให้ดี ส่วนผู้กระทำต้องเมตตา ไม่เช่นนั้นจะเสียสารรูป การเป็นสมณะของพระพุทธเจ้า ถ้าผีเข้าไปหาหมอปลายังเสียดีกว่า เพราะหมอปลาไล่ผียังไม่เคยทำร้ายใคร อย่าทำให้คนเห็นแล้วรับไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาพุทธอีกเลยค่ะ